พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวของอีสาน ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนขี่รถถีบปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสและความเคลื่อนไหว ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความการเมืองรองเท้าสีขาวปรากฏข้อความเพลงเกาะติดประเด็น ภาพเหตุการณ์ที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ ดับเบิลยู ที เอช ดีไซน์ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน NBT
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ ยังอยู่กับหนูดีนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ ท่านพลตำรวจตรีดรกิติศักดิ์ปราทองค่ะ ท่านผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองนะคะ และท่านดรสายันผาน้อยค่ะ รองอธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะคะ ซึ่งเราได้พูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของศูนย์ฝึกอาชีพนักเรียนเก่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บกตชดภาคสองนะคะ ซึ่งเราได้คุยกันไว้นะคะ ในเรื่องของหลักสูตรการจัดการความปลอดภัยนะคะ ซึ่งก็มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญเป็นความร่วมมือนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างทางตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองนะคะ รวมถึงวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียที่เรามีเป้าหมายร่วมกัน เราเห็นเหมือนกันนะคะในเรื่องของการศึกษา เหมือนอย่างที่ท่านรองอธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียได้บอกไว้นะคะว่าเรื่องของการเรียนอย่างถ้ามาที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียสมัครเรียนก็เท่ากับสมัครงานนะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับท่านผู้การนะคะก็มีความเห็นนะคะว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยจะต้องมีเรื่องของอาชีพมารองรับน้องๆด้วยนะคะนี่แหละค่ะจึงเป็นที่มานะคะของหลักสูตรการจัดการความปลอดภัยที่เกิดขึ้นและรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้องๆนะคะที่มาเรียนในหลักสูตรนี้นะคะ ตอนนี้จบภาคการศึกษาภาคที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะสี่เดือนผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะได้มาคุยกับตัวจริงเสียงจริงกับน้องๆนักเรียนในหลักสูตรนี้กันนะคะ ซึ่งวันนี้มาด้วยกันสามคนค่ะ ก็จะมีนะคะน้องยศรันยามบุญนะคะ น้องกุลศินีศรีคำหา และน้องวรเมธคำโคกกลางค่ะอ่ะ ขอต้อนรับน้องๆทั้งสามคนเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ นี่เรามาดูโฉมหน้าตัวจริงเสียงจริงของน้องๆกันนะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่โอ้โห มาดไม่ธรรมดาเลยนะคะ สุดยอดอ๋อแล้วก็มีน้องผู้หญิงด้วยนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าเรื่องของหลักสูตรการจัดการความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่มีแค่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าน้องๆผู้หญิงก็สามารถเรียนได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องๆก่อนดีกว่าเนาะให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนนะคะอ่ะเริ่มต้นที่ด้านนี้กันก่อนเลยค่ะ พูดได้เลยค่ะ พูดได้เลย
สวัสดีครับก็ผมชื่อนายยศรัญยามบุญครับชื่อเล่นชื่อพีทครับอายุยี่สิบสองปีครับผมมาจากขอนแก่นครับ
อ่ามาจากขอนแก่นนะคะ คนต่อมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกุศินีศรีคำหารค่ะ ชื่อเล่นชื่อต้นข้าวอายุสิบหกปี มาจากศูนย์ฝึกอาชีพ ตชดภาคสองค่ะ มาจากอุดรธานีค่ะ
อืม มาจากอุดรเหรอลูกอ๋อมาจากอุดรนะคะอ่ะอีกหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวรเมธคำโคกกลาง ชื่อเล่นชื่อเวียครับ มาจากศูนย์ฝึกอาชีพตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองครับ มาจากกาฬสินธุ์ครับ
มาจากกาฬสินธุ์เนาะมาจากคนละที่เลยนะเนี่ยทางนี้ขอนแก่นอุดรแล้วก็กาฬสินธุ์นะคะอาถามน้องยศรันก่อนเลยนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะลูก
ครับผม ครับ ตอนนี้อายุยี่สิบสองปีครับผม
ยี่สิบสองปี
ครับผม
ก่อนหน้านี้หนูเรียนจบมาจากที่ไหนเอ่ย
จากโรงเรียนนนหันวิทยายนครับของอำเภอชุมแพครับ
อืม
ครับผม
แล้วเป็นมายังไงทำไมถึงได้อยากมาสมัครเรียนอยู่ที่สอนคะ
ก็เห็นทางเพจทาง เฟซบุ๊ก อะครับก็มีความสนใจทางด้านนี้อยู่แล้วครับแล้วก็
อ่า เรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เคยทำงานด้านเอ่อรักษาความปลอดภัยมาก่อนครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับจากสนามบินขอนแก่นนี่ครับ
อ๋อ อ๋อตัวน้องยศรันเองนะคะเคยผ่านงานผู้ที่ดูแลความปลอดภัยในสนามบินขอนแก่นมาก่อน
ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้มีวุฒิโดยตรงด้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนหลักสูตรการจัดการความปลอดภัยแล้วเป็นยังไงบ้างจบมาแล้วเทอมหนึ่งเป็นยังไงความรู้สึกหลังจากที่ได้เข้ามาเรียนแล้ว
ครับ ก็มีความมีความสุขดีครับแล้วก็สถานที่อยู่ก็มีความแบบ แบบว่าเขาฝึกวิทางวินัยอะไรอย่างเงี้ยให้ครับแล้วก็มีความดีใจที่ได้มาเรียนที่นี่ครับครับก็สถานที่อยู่ก็มีดีขึ้นครับ
ค่ะ อืม อ่าเห็นบอกว่าฝึกเรื่องของวินัยอะไรด้วยเหล่านี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เหนื่อยไหมลูก
ก็ไม่เหนื่อยครับชอบชอบแบบนี้อยู่แล้วครับ
ชอบแบบนี้นะคะอ่ะมาถามที่สาวสวยคนนี้บ้างดีกว่านะคะสาวอุดรธานีของเราทำไมถึงได้มาสมัครเรียนหลักสูตรนี้คะ
ครับผม
เอ่อน้าเป็นเอ่อตำรวจตระเวนชายแดนเก่าค่ะเพื่อนก็เลยแนะนำมาให้เรียนที่นี่ค่ะ
อ๋อ อ่าเลยให้แนะนำมาเรียนที่นี่แล้วก่อนหน้านี้เราเรียนอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ เอ่อเรียนอยู่ที่โรงเรียนเสเพอพิทยาคมค่ะอยู่อำเภอกุมภาวาปีค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่เราได้มาเรียนหลักสูตรการจัดการความปลอดภัยผ่านมาหนึ่งเทอมเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคดีค่ะ
แล้วเราเห็นบอกว่ามีผู้หญิงแค่สองคนเอง
ชอบค่ะ ใช่ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างมีเพื่อนกันแค่สองคนที่เหลือผู้ชายหมดเลย
รู้สึกสบายค่ะ
สบายเหรอ <laughs> เพราะว่าอะไรคะทำไมถึงได้รู้สึกสบายเพื่อนๆช่วยดูแลหมดเลย
ค่ะ
โอ้เรายากไหมคะในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องมีเรื่องของวินัยด้วยมีเรื่องของการฝึกความอดทนอะไรหลายๆอย่างเรายากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
นี่ไม่ยากนะคะโอ้สุดยอดเลยนะคะแล้วยากไหมสำหรับการเรียนวิชาที่เป็นวิชาหลักอย่างภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยยากไหมคะ
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่สามารถแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ยภาษาจีนก็ได้โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะไหนไหนลองหน่อยลองหน่อยเอาภาษาจีนก่อนก็ได้ค่ะ
大家好，我叫กุลศินีศรีคำหาร
ภาษาอังกฤษพอได้ไหมคะ
ได้นิดนึง
ได้นิดนึงอ่ะขอนิดนึงขอนิดนึงค่ะอ่านมองกล้องได้เลย
Hello, my name is กุลศินีศรีคำหารเอ่อ my nickname is ต้นข้าวค่ะ
นี สุดยอดเลยนะคะโอ้เก่งมากเลย เก่งกว่าพี่หนูดีอีก พี่ดีพูดภาษาจีนไม่ได้นะ <laughs> อ่ะมาที่อีกหนึ่งท่านนะคะ น้องวรเมธอ่ะน้องวรเมธเป็นยังไงบ้างทำไมถึงได้มาเรียนอยู่ที่สอนคะ
รู้จักกับไอ้ครูอยู่ในศูนย์ครับ
อ๋อก็แนะนำมาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เรียนที่ไหนมาก่อนคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมครับ
อืมก็มาเรียนต่อในหลักสูตรการจัดการความปลอดภัย เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราหลังจากที่ได้มาเรียนที่นี่
ก็รู้สึกดีครับ ก็ได้มีวินัยด้วยครับ
ได้มีวินัยด้วยเอาแสดงว่าก่อนหน้านี้เราไม่มีวินัยใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีนะคะอ่ะเนี่ยแหละค่ะ คือน้องๆสามคนนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ในรุ่นนี้มีทั้งหมดกี่คนคะท่านผู้การคะ
ในรุ่นนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสอง คนครับที่เรียนอยู่ครับ
ยี่สิบสองคนอ๋อนะคะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆเราทั้งหมด ยี่สิบสอง คน happy ดีไหม
ก็ happy ดีครับแล้วก็มีความสุขมากครับที่ได้มาเรียนที่นี่ครับ
นี่สนิทกันแล้วเนาะทั้งยี่สิบสอง
ใช่ครับ
คน
ครับ
นะคะ เห็นว่าน้องๆเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ถือว่าได้ผลจริงๆ เพราะว่าเรื่องของภาษานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ ท่านผู้การคะท่านมองว่าความก้าวหน้าของน้องๆเนี่ยหลังจากที่รุ่นนี้เรียนจบแล้ว น้องๆเขาจะได้สามารถไปประกอบอาชีพ หรือว่าสามารถไปศึกษาต่อได้ด้านไหนบ้างคะ
คือผมเรียนคุณหนูดีได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นที่จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นอาชีพซึ่งสังคมยังต้องการอยู่แต่ไม่มีแหล่งผลิต
อื ม อื
ดังนั้น
ม
ทั้งหมดเนี่ยจะมีงานทำเพราะว่าปลายน้ำผมใช้คำว่าปลายน้ำคือคือหน่วยที่จะรับเนี่ยพร้อมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นบริษัทลูกของการท่าอากาศยานที่ดูแลสนามบินเขาจะรับพนักงานซึ่งเป็นเอาท์ซอร์สบริหารจัดการโดยสนามบินก็หมายความว่า
ค่ะ อืม
คนที่ต้องทำหน้าที่นี้คือตรวจค้นสิ่งของบุคคลที่ต้องห้ามเวลาขึ้นสนามบินเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างสนามบินเนี่ยเขายังต้องการคนเหล่านี้แต่ที่ผ่านมาก็อาจจะอบรมสามวันเจ็ดวันมาทำงานซึ่งจริงๆผมจึงบอกว่านั่นคือมาตรฐานกับ
ค่ะ
สิ่งที่จะได้แต่กลุ่มคนเหล่านี้ที่มาอยู่กับสามปีหลักสูตรนี้คือถูกบ่มเพาะตั้งแต่ความมีวินัยการตรวจค้นบุคคลเนื้อหาที่เรียนเนี่ยมีสองส่วนคือหลักสูตรทั่วไปก็คือทางบัณฑิต เอเชียวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียผลิตก็คือให้ความรู้ให้ครบตามคุณวุฒิแต่ส่วนวิชาเฉพาะก็คือวิชาที่ต้องไปทำงานนี่คือตำรวจทหารเราก็เลยมาบ่มเพาะตรง
ค่ะ อืม ค่ะ
ปีนี้เราได้รับผิดชอบสิบรายวิชาก็คือเป็นตั้งแต่พื้นฐานระเบียบวินัยการค้นบุคคลยานพาหนะอันนี้ถูกถูกฝึกมาตั้งแต่เล็กดังนั้นเขาจะมีผมใช้คำว่าเขาจะมีสัญชาตญาณในเรื่องการทำงานได้มากกว่าคนอื่นตรงนี้นี่คือประเด็นและความต้องการของทางสังคมยังต้องการอยู่
อืม ค่ะ
ที่คนเหล่านี้ผมบอกว่าในระหว่างทางเนี่ยเขาเขาจบวุฒิปวชหรือเทียบเท่าเนี่ยเขาสามารถไปสอบเป็นนักเรียนพลตำรวจนักเรียนจ่าอะไรได้ทั้งหมดคือคนที่ทำนะเพราะเนื้อหาข้างในมันจะถูกออกแบบมาหนึ่ง
อืม
กฎระเบียบเกี่ยวกับความปลอดภัยสอง
ค่ะ
เทคโนโลยีความปลอดภัย สาม วิชาแกน ซึ่งมีคุณวุฒิอันนี้เขาสามารถไปสู้ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ปีหน้าผมจะให้ทางเด็กนักเรียนที่อยู่ในคนที่มีความสนใจอยากไปเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ก็คือปวช
ค่ะ
ปีที่หนึ่งเทียบเท่าอายุไม่เกิน ก็ไปประลองดูเขาอาจจะเป็นนักเรียนนายร้อยในปีหน้าก็ได้
อืม อื
อันนี้คือแน่นอนเขาต้องสู้ได้ด้วยความรู้ความสามารถสถาบันสองหน่วยนี้เรามีหน้าที่
มค่ะ
ดีไซน์ความต้องการให้เขามีความรู้ให้เขามีความสามารถและให้เขาสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยตามศักยภาพในการผลิตออกมา อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเขามีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์และเขาสามารถเลือกทำงานทั้งภาครัฐและเอกชนได้
อืม
ย้ำนะครับเขาไม่ได้จบมาเป็นรปภเขาจบมาเขารับราชการได้เขาสามารถจะเป็นผู้บริหารได้หลักสูตรนี้จะต้องถูกออกแบบตั้งแต่ปวช
ค่ะ อา
ปวส ปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกความปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ
เรียนเนื้อหาความต่างจะต่างกันเนื้อหาชื่อเรื่องเหมือนกันแต่ความลึกต่างกันอันนี้คือเป็นอาชีพและเป็นอาชีพที่สังคมยังต้องการอยู่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นนะคะไม่ได้อย่างที่คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจอยู่ว่า อ๋อ หลักสูตรความจัดการจัดการความปลอดภัยนี่คือเพื่อไปเป็นรปภหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะคะ น้องๆกลุ่มนี้นะคะ สามารถที่จะไปรับราชการก็ได้นะคะ หรือจะไปทำงานทางด้านเอกชนก็ได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงถ้าจะศึกษาต่อก็ได้จนถึงหลักสูตรปริญญาเอกเลยนะคะ
ปริญญาเอก
ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรแรกของประเทศด้วยนะคะ และที่สำคัญมีอาชีพรองรับอย่างแน่นอนนะคะ นี่แค่ยกตัวอย่างแค่ที่เดียวนะคะ อย่างสนามบินนะคะ เพราะว่าเรื่องของท่าอากาศยานนะคะ รับรองว่าอนาคตนี้เติบโตอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าประเทศไทยจะต้องมีการรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วโลกอีกนะคะ แล้วอย่างนี้ในมุมของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียบ้างนะคะ เรามีเส้นทางในอนาคตที่จะรองรับน้องๆ เผื่อว่าน้องๆกลุ่มนี้อาจจะไปศึกษาต่อด้วยค่ะ ท่านรองคะ
ขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ทางวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียตอนที่ตัดสินใจตกลงร่วมมือกับท่านผู้การเนี่ย
ค่ะ
ก็ตรงกับหลักการคิดที่ว่าสมัครเรียนเท่ากับสมัครงานคือ
อืม
ท่านผู้การบอกว่าจบแล้วมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ตรงกับแนวคิดของท่านอธิการบดีและพวกเราทุกคน
ค่ะ
ก่อนอื่นที่จะตอบว่าจะ เรียนต่ออย่างไรนั้นผมขอผมขอกราบเรียน ท่านผู้ฟังว่าท่านผู้ชมว่า เทรนด์หรือว่าทิศทางการจัดการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการหรือกระทรวงอวที่ผมสังกัดอยู่เนี่ย มีแนวโน้มเหมือนกันก็คือหนึ่งการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำเพราะฉะนั้นโครงการของบัณฑิตเอเชียร่วมกับท่านผู้การเนี่ย
อืม
สนองและตอบคำตอบนโยบายของรัฐบาลได้หนึ่งก็คือการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำอันที่สองการจัดการศึกษาเพื่อความเสมอภาคเพราะฉะนั้นคนคนคนจนคนเล็กคนน้อยเนี่ยได้เรียนเท่ากันและมีทุนการศึกษาให้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตอบสนองว่าการจัดการศึกษาเพื่อความเสมอภาคอันที่สามเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แนวโน้มของปัจจุบันเนี่ยการการจัดการเรียนการสอนเนี่ย เราจะเน้นให้ ล่นเวลาในการเรียนให้น้อยลง อย่างในระดับปริญญาตรีเนี่ยกระทรวงอวมีนโยบายออกมาว่า
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องสี่ปี
อืม
สามปีก็สามารถจบได้ขอให้มีเวลาเรียนน้อยลงแต่เอาเวลาไปทำงานให้มากขึ้น
ค่ะ
ประเด็นที่สี่หลักการหรือแนวคิดในการจัดการศึกษาสมัยใหม่ก็คือว่าการจัดการเรียนการสอนเนี่ยต้องไม่แยกจากการทำงานการเรียนกับการทำงานต้องเป็นสิ่งเดียวกัน
อืม อ๋อ
และอาศัยการเรียกว่า work work based learning หรือ work based education
ค่ะ
ซึ่งรูปแบบนี้ ซี พี โอ เขาทำอยู่เพราะฉะนั้น อันนี้เราก็ตอบสนองนโยบายอย่างชัดเจน ผมผมกราบเรียนว่าความสำเร็จของโครงการระหว่างวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียกับทางตชดภาคสองเนี่ย มันจะมีหน่วยที่สนับสนุนสำคัญก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาอันนี้เราเราต้องยอมรับและต้องขอบคุณท่านด้วยที่อนุมัติให้มีหลักสูตรนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าเราทำกันแต่ว่า คณะกรรมการอาชีวศึกษาซึ่งเป็นเจ้าของ หลักสูตรเนี่ยเจ้าของใบอนุญาตเนี่ย ท่านไม่ไม่อนุมัติเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะให้ใบ ใบประกาศนียบัตรของเด็กเราได้นั้นต้องขอบคุณคณะกรรมการอาชีวศึกษาแห่งระดับชาติแล้วก็
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่นซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการสิทธิศักดิ์เพิ่มพูนท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นแล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการ สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่นด้วยต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ มามาถึงส่วนที่ว่าพอจบมาแล้วเนี่ยความคืบหน้าจะเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้การก็จะดูเรื่องตลาดแรงงานให้ว่าจะไปบรรจุที่ไหน
อืม
วิไลก็จะสนับสนุนแล้วก็เป็นภาระไปด้วยที่จะช่วยดูแลแต่ส่วนที่ส่วนหนึ่งถ้าเขาอยากจะก้าวหน้าหรือเขาในขณะที่เขาทำงานเนี่ยเขาอาจจะมาเรียนภาคค่ำหรือภาคอะไรต่อไปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ขณะนี้เป็นหลักสูตรปวชเนี่ยผู้อนุมัติต้องเป็นคณะกรรมการอาชีวะ แต่ถ้าเป็นปวสเนี่ย สถาบันอุดมศึกษาอย่างวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเนี่ยสามารถที่จะ เสนอสภากรรมการสภาวิทยาลัยเพื่ออนุมัติหลักสูตรปวสได้เพราะฉะนั้นน้องจบปวชแล้วเนี่ย ถ้าจะเปิดปวสเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเปิดที่เทคโนโพลก็ได้แต่เรามาเปิดที่บัณฑิตเอเชียแล้วต่อยอดไปปริญญาโทปริญญาเอกเลยก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็ก็กลับเรียนว่าขณะนี้เนี่ยวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเนี่ยชื่อเป็นวิทยาลัยนะครับแต่ว่า ทุกอย่างก็คือมหาวิทยาลัยก็คืออุดมศึกษาเป็นสถาบันที่
ค่ะ
สอนถึงปริญญาเอกเนี่ย เอ่อเราสามารถที่จัดการศึกษาตอนนี้เราเปิดปริญญาเอกอยู่สอง สองรุ่นแล้วนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ น้องๆก็ไม่ต้องกังวลว่าจบไปแล้วจะไม่ก้าวหน้าเพราะนั้นการทำงานกับการเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไป
อืม ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งผมอยากจะกลับเรียนที่ท่านผู้การและคุณหนูดีได้พูดถึงตอนแรกคือเรื่องโอกาส
ค่ะ
เรื่องโอกาสเนี่ยผมประทับใจมากเพราะว่าการให้โอกาสคนเนี่ยเป็นเป็นอานิสงส์ที่สูงสุดเลย ท่านอธิการบดีของผมเนี่ยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกสมชนะวงศ์ท่านพูดประโยคหนึ่งผมจำได้แล้วผมก็เอามาใช้ในการขับเคลื่อนในการทำงานคือบอกว่า คนที่น้อยโดยกำเนิดเนี่ย ต้องได้มากด้วยโอกาส ฟังอีกทีนะครับคนที่มีน้อยโดยกำเนิดเนี่ยคือคนยากคนจนคนด้อยโอกาสเนี่ยเราต้องให้มากด้วยโอกาสเขา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นท่านผู้การก็มาเป็นผู้ให้โอกาส กับคนที่น้อยโดยกำเนิดเด็กยี่สิบสองคนน้อยโดยกำเนิดนะครับไม่ใช่เป็นลูกคนมีเงินเลยนะครับวันแรกที่มาเนี่ยดูหน้ายังงงๆดูไม่ไม่ smart แบบนี้
อืมดูตอนนี้ ตอนนี้น้องๆดูมาดดีมากเลยนะคะอืม
ดูมาดดีดูมาดเป็น เป็นนายตำรวจ
<laughs>
<laughs> วันนั้นก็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 กราบเรียนว่าเด็ก ที่มีน้อยโดยกำเนิดเนี่ยเราต้องให้ได้มากโดยโอกาสเพราะนั้นต้องขอบคุณทางท่านผู้การ
อืม
กิติศักดิ์และก็ทีมงานของตชดภาคสองทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกับเด็กๆของเรา แล้วก็ให้วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียมีส่วนร่วมในการให้โอกาสในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะโหสุดยอดเลยนะคะเพราะโอกาสทางการศึกษาก็หมายถึงโอกาสในการประกอบอาชีพและอนาคตที่ดีที่สดใสนั่นเอง พูดถึงอนาคต
ครับ
น้องยศลันใฝ่ฝันอาชีพอะไรไว้ไหม
ก็อยาก ก็อยากจะรับราชการเกี่ยวกับตำรวจประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับผมก็อยากจะเป็นตำรวจ
มีท่านผู้การเป็นไอดอลไหมคะ
ครับผม
<laughs> อ๋ออยากรับราชการตำรวจนะคะน้องกุลศินีนะคะ
ครับ ใช่ใช่
เอ่ออยากเป็นพยาบาลค่ะ
อยากเป็นพยาบาลเหรอคะเพราะอะไรทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลคะ
ค่ะ เออใฝ่ฝันไว้แต่เด็กๆแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะมีโอกาส ไปต่อที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียได้เลยนะคะ
มีคณะพยาบาลศาสตร์อยู่
เพราะว่ามีหลักสูตรพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็น้องวรเมธล่ะคะมีความคิดใฝ่ฝันในอนาคตว่ายังไงบ้าง
เอยอยากอยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นทหาร ว้าว อยากเป็นทหารทหารแบบไหนดีครับ
อ่ากองพันจู่โจมรักษาพระองค์ครับ
นี่
ยอด
คิดไว้แล้วด้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ก็ขอให้น้องทั้งสามคนนะคะ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่คาดหวังไว้นะคะ และแน่นอนเหมือนอย่างที่ท่านผู้การและท่านรองที่การบดีบอกเลยนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะ หลักสูตรนี้พาน้องๆไปถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะดูแลกันไปนะคะ ตลอดหลักสูตรนี้ สาม ปีนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการศึกษาเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของวินัยแล้วก็การ ใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เส้นทางในอนาคตค่ะท่านผู้การคะเราจะมีแนวทางในการดำเนินการยังไงต่อไปบ้างคะ
ก่อนอื่นผมต้องต้องบอกว่าเด็กรุ่นนี้เอ่อเป็นเด็กที่โชคดีและมีโอกาสดี ซึ่งได้มาเรียนในศูนย์ฝึกนักเรียน เก่าโรงเรียนตชดซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ ซึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านมีพระราชดำริมาต้องนาน เพียงแต่ผมมาทำงานในตำแหน่งผู้บังคับการเนี่ยผมก็ได้มาต่อยอดเพื่อพัฒนาให้มันมีความการศึกษาแบบยั่งยืน
ค่ะ
แล้วก็โดยที่โดยเฉพาะตามศักยภาพของเด็กที่มีอยู่ หมายถึงว่าให้เขามีอาชีพอย่างยั่งยืน อันนี้คือจะเป็นการตอบโจทย์ในยุคปัจจุบัน
อืม
ดังนั้นสิ่งที่จะต้อง ปรับตัวหรือต้องทำเนี่ยยังมีอีกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ผมมีโครงการจะพัฒนาตรงศูนย์ฝึกอาชีพนักเรียนเก่าให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แบบยั่งยืน ก็ได้ทำโครงการเพื่อจะเสนอ
อืม
ผู้บริหารผู้ผู้ผู้บังคับบัญชาระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการพัฒนาว่าเราจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้แบบยั่งยืน ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมได้ทำทางตชดภาคสองได้ร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับทางวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียอีกประเด็นหนึ่งคือ ยกระดับ วิชาชีพหรือผู้เรียกกันนั่นก็คือว่าครูโรงเรียนตชดซึ่งอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสาม โรงเรียน ยี่สิบ จังหวัดนั้นจะกระจายไปในชุมชนจะมีความต้องการทางอาชีพที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะทางภาคอีสานเหนือและอีสานใต้เนี่ยผมได้รวบรวมทั้งหมดแล้วว่าโครงการที่ครูได้ร่วมกับเด็กและชุมชนทำเนี่ยหรือที่เราเรียกกำลังบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะร่วมมือกันมายกระดับว่าซอฟต์พาวเวอร์ทางอีสานมีประมาณ
อืม
สามร้อย กว่าโครงการนั้นโครงการอะไรที่จะไปต่อ เพื่อจะนำไปให้ชุมชนนำไปสู่โรงเรียนในพื้นที่อีสานได้มีการพัฒนา
ค่ะ อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งจริงๆแล้ว ตอบเป้าประสงค์ของ กรมสมเด็จพระเทพซึ่งท่านได้กำหนดในเขาเรียกว่าแผนการศึกษามีอยู่ แปด เป้าประสงค์ก็คือทางด้านทางด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางด้านเกษตรต่างๆ
ค่ะ
อันนี้จะตอบโจทย์ตอนนี้เพียงแต่ผมจะ พัฒนายกระดับตรงนี้โดยร่วมมือกับทางวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ซึ่งกำลังจะเฟ้นหาว่า กิจกรรมโครงการอะไรที่ครูและเด็กชุมชนทำอยู่แล้วจะไปสู่ในระดับทำให้สร้างรายได้ให้มีอาชีพทำให้เติมเต็มรายได้ทำให้เขาได้มีศักยภาพมีรายได้ที่ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราจะร่วมกันแล้วก็พัฒนาร่วมกับทางวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ แล้วต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้ร่วมกันพัฒนาเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติด้วยกันครับ
เนี่ยแหละค่ะคือเรื่องราวดีๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะภายใต้หลักสูตรการจัดการความปลอดภัยนะคะที่ศูนย์ฝึกอาชีพนักเรียนเก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบกตชดภาคสองที่เกิดจากความร่วมมือนะคะทั้งตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองและวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะและแน่นอนค่ะเรื่องของการศึกษานะคะจะทำอย่างไรให้เป็นการศึกษาแบบยั่งยืนก็เนี่ยแหละค่ะต้องมอบรายได้มอบอาชีพและความมั่นคงให้กับผู้เรียนและสิ่งนี้จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆนะคะให้เติบโตกลายเป็นอนาคตของชาติที่สดใสค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพลตำรวจตรีดรกิติศักดิ์ปราทองค่ะผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองท่านดรสายันผาน้อยรองอธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียและก็ขอบคุณน้องๆทั้งสามท่านด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ รายการมองอีสานผ่าน NBT วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ย้อนหลังนะคะทาง Facebook Fanpage NBT สิบเอ็ด ที วี อีสานค่ะวันนี้หนูดีนะคะพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งห้าท่านนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ